โอกาสสวัสดี
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะวันนี้เราก็อยู่ในเกม
วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ
นี่ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
กดเข้าไปเลย
นี่เราก็อยู่ในเกมไม่ครับอันนี้ครับแม่ครับลิงดาวดาวครับ
นี่นะคะ เข้ามา เส้นนี้ว่าจะสร้าง สวนสัตว์เดี๋ยวสร้างไม่เสร็จ ขอดูสวนสัตว์หน่อยพี่นัท ขอดูสวนสัตว์ด้วย
บันดูพี่มาหลบมัน
นี่ครับ
น้ามึงเคยไปสวนสัตว์ไหม
คลิปอยู่ เนี่ย โอ้ สวยว่ะ
โอ้
ทางเข้าอยู่ไหนวะ
พ่อค้าแม่งก็ควรเป็นที่เป็นเลยแม่งไม่ทำมัน
กูก็บอกเลยว่ากูทำอะไรอยู่ นี่ฮะเข้าไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
รู้
แล้วมึงเข้ามากดมันเหี้ยอะไรวะ
นักธนูเหรอ
สัตว์ เดี๋ยวข้าวก่อน มัน
นี่เลย
ที่เตา
อ้าวเสร็จแล้วข้าวมันเสร็จแล้วนะ
พี่ชอบอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกวัวพวกไก่นะ พอข้างในนี้ก็มีนะ หมูนี่หมูนะ
แก
หมาออกทำไม
หมา
หมาเหี้ย
ธนูต้องออก
ออกมา
ไม่ออกไม่ได้จับ
พี่หมาแม่งจะกัดกูเมื่อกี้ตามันแดง
เรา
เหลือแต่ ชอบเข้ามาเนาะไอสัตว์เอ้ย
อะไรวะ
ที่มีเกมอะไรมั่ง
ก็เกมนี้ตก
เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นหมาเหมือนกัน
ที่นู่นเนี่ย
เนี่ยฮะ แล้วมันก็จะมาทำอย่างนี้นะ
คือวิ่งอย่างเร็ว โอ้ย ไม่เร็วเลย
ไม่รู้ เคยเล่นอยู่เกมนี้ แต่มันจะออก อยู่
ฝั่งนี้มีแต่นักธนูเลยว่ะ ว่าไม่ถูก
วาด เดี๋ยวนะธนู
นักธนูทั้งนั้น
โอ้ เป็นสองอัน
ธนูสองกระบอก
ไม่รู้จะเอามาทำไมสองกระบอก แต่เวลามันหัก
สามบอกสี่บอกกู โอ้ในบ้านมีใครอยู่ไหมผมขอเข้าไปดูหน่อยสิไอ้ควาย โอ้โหมีดอกขนุนให้กูด้วย เยี่ยมยอดกระทองแดง
ไปกินแตงแล้วไปกิน
วัดก่อน อ่ะไม่ดูดิดอกขนุนเยอะมาก
โอ้ เอียนเนี่ย
อัน
โอ้นึกว่าคุณเนี่ย
คู่ไหนชื่อมีกับแม่พี่เลยน้าหน่อยยายหน่อยป้าหน่อย แม่เนี่ย
เรา นี่ครับ ก็เสร็จแล้ว
พี่เดี๋ยวซุ่มยิงมันเนี่ย
นะ เราก็เอา
ยิงเลย
พี่เดี๋ยวซุ่มยิงมัน
ไข่มัน
เลย
ไข่
ก็เป็นหนูนี่หนูไม่ได้เล่นเกมนี้
ไม่เอาเนาะ นี่ไข่แมวไม่เอากันแมวไม่เอา
เราเล่นเกม TDN เดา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 
ไม่ใช่แต่มันเดา
นี่อ้าวไข่ค้างคาว
เล่นแต่เกมนั้น
ใหญ่เดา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 
เป็น
แต่ว่าต้องรีบออกเราต้องรีบจิกนะคะ
เดาเดา ตายทันทีมีเวลาจาก4
ไม่งั้นมันจะออกมา
นาที 43 วินาทีตายทันทีครับ ว้าตายแล้วคือหัวรถของ
เป็นเรา
เห็นไหมดูมันเกาะข้างบน ค้างคาว
ไหน
เกาะข้างบนค้างคาว
ข้างข่าว
ให้มันเกาะใส่ก่อน
มันเกาะได้ไง
นี่มันจะออกยังไง
แล้วเราก็จะเอาต้นไม้มาฮะ เดี๋ยวมันจะได้เนี่ย
รู้สึกขึ้นตรงนี้มัน
ไอ้นี่ก่อนนะ เป็นควาย
เป็นควาย
พี่นาเอามาจากไหนอันนั้นอ่ะอ๋อตรงนี้ ต้นไม้มันยังพังเนาะ
ไปว่ายิง โอ้ยสัตว์นี่ แอบซุ่มไปไหนมา ไปไหนมาไปไหนมา ขอยิงเลยดิไอ้น้องโอ้มา
ต้องเป็นดี เป็นควาย
ควายเป็นเธอใช่ไหม
ยอมเป็นทาสรับใช้
ยอมเป็นเธอ รับ
ให้เธอเป็นนายในใจฉันแต่เรื่องลายลมไหลออกมา
ดูเด็กไม่คน
ไหลลงมา เอามันลงไม่เป็นนะ ไม่ได้ซอกเอาไว้เอาใจ
เข้าไปดูก่อนนะครับ เข้าไปดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ไม่ต้องพูดมึงไอ้สัตว์ พูดไม่เป็น เนี่ย นี่ฮะ มันก็จะเสร็จแล้ว แกเสร็จแล้ว
รวยแล้วกูรวยแล้ว
รวยอะไร
ทางเข้าก็หายากเพราะมันใหญ่
ดูหัวใจพี่ดิ
มันสับมันก็จะเป็นอย่างนี้
กูเก็บเนี้ย ที่จะ
มีหมู นะ
มันใส่ลูกธนูหมดเลยเหรอ
นี่ก็
ก็ใส่ลูก
ค้างคาว
ดูดิ
ในน้ำมันกำลังเกาะ
ใส่ลวดไปเลยเหรอ
แล้วก็ชักแล้วก็ยิงใหม่
อยู่
วันดึงไปหาไม้แล้วมันก็ เลือดไหล
นั่นมันไหลเลยพี่ไม่ไหล
ไม่เลือดไหล
แล้วก็เสียง
ไม่ใช่เราต้องเก็บ
แล้วเราไม่ต้องเก็บ
จริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บ แล้วพี่จะเก็บ
เก็บเนื้อมันนี่นะ
เก็บเลย
ขายเลโก้
ข้างเข้าออก
ที่ออก สวยพี่เฮ้ยคันตะวัน
ดูว่าพี่ลงน้ำ คิวดูพี่ลงน้ำ ดูพี่ลงน้ำ คิวดูพี่ลงน้ำ
ว่ะ มันว่ายได้ไหม
ไม่ได้
ไอเกมไหนที่มันแบบ พี่เคยเล่นอ่ะ
ไม่คาบนะ
ได้ มันมีอะไรให้ใช้ด้วย โอ้ยจะไม่ได้เลย ที่มันมีลูกไฟฟ้าด้วย มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้ เออขาย
เนี่ยอันนี้ ใครก็ได้ที่
ตอบเลย
เราว่ามันน่าจะเป็น กระต่ายเดี๋ยวนะลองดูหน้าว่าแล้วต้องเป็นกระต่ายเห็นไหม มันน่ารักน่ารัก
ใคร
กระดาษสีน้ำตาลก็มี
ใช่สีดำก็มีค่ะ แต่ว่ามันก็จะกระโดดสูง แต่ว่ามีแต่ลูกมันเลย ตัวเด็กไม่มี ลูกมัน
วัว
แต่ว่าลูกมันก็ต้อง รอให้มันโต
0.5เหรอ
ต้องค่อยๆปล่อยมันไปนะไม่งั้นจะไปโดนกระต่ายตัวอื่นแล้วมันก็จะตาย
ก็เกิดที่เลยนะรถ ที่เป็นอะไร
ไปไม่ดับหรอกนี่ไปทาง
กระต่ายเต็มเลย
อะไรนะ นี่เอามาพี่จ๋าพี่จ๋าไม่ได้เหรอ
แกะไปหยัง
อยากรู้ว่าเกมมันวิ่งอะไร
อยากไปดูกระต่ายว่ะ
เนี่ย เร็วช่วยดูให้
ข้างนอกอ่ะหนูก็เคยโหลดไอบีสโตร์มี
มันจะวิ่ง เฮ้ยกระต่ายตัวหนึ่งสีดำมันออกได้หนูเห็น
โอ้ย
เข้าไปดูสิพี่นัท
โอ้
อะไร
เร็วๆดู
กระต่ายสีดำมันออกดิ
เจ็บเลยพี่
ออกเลย
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันออก
ออกเลยออกได้ไง
แล้วไม่เก็บโอเค
เดี๋ยวเอาใคร
ลูกเบื่อไหมครับ เหมือนลูกน้ำเลยนะเนี่ย
ยังไม่หมดเลย
ยิง
ไปเก็บไปเก็บ
อันนี้ก็เลย
อะไรอ่ะ ไม่ นึกว่า คนก่อสร้าง
อันนี้ก็เลย
เสร็จแล้วนะคะ
เราจะให้
ทีนี้มันก็เสร็จแล้ว
เอามาจาก10 ถุงอะแม่ เอามาจาก10 ถุงก่อนก็ได้แม่
ไปซื้ออะไร
ขนมแม่
ขนมนางเล็บ
นี่ฮะมันก็เสร็จแล้วนะคะ
ขนมนางเล็บ
เดี๋ยวนี้เราก็จะไปสร้างบ้านกันอีก
ใช่ มันมีสีม่วงสีขาวด้วย
เอ้ยไม่ใช่ สร้างบ้านสร้างบ้านค่อยคลิปอื่นนะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกด
นี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดตามคลิปใหม่ด้วยนะ